อุ้ย อุ้ยกระเด็นหมดเลยใส่ไหมใส่ไหม หู แครอท แครอทค่ะ อัยวาเล่นอะไรคะ
จับ จับ โย
ร้องไห้เหรอโอโอเอเอเขาเอเอเอ เอเอเอ
ปูปู ปูปู
ปูปูอะไรคะ นี่ใส่อันนี้อะไรคะ ดอกกระลังหรือเปล่า
จับ
พิซซ่าเอาพิซซ่าไหม พิซซ่าเอาไหมคะ โอเค อุ้ย แครอท แครอทค่ะ อัยวาเล่นอะไรคะ
จับ จับ
ร้องไห้เหรอโอโอเอเอเขาเอเอเอ เอเอเอ ปูปูอะไรคะ
จับ
พิซซ่าเอาพิซซ่าไหม พิซซ่าเอาไหมคะ โอเค อุ้ย